ทุกสายตาพากันจับจ้องทันทีที่หญิงสาวในชุดกระโปรงบานเผยโฉม เธอเบ่งกล้ามประกาศศักดาก่อนจะตีลังกาม้วนหน้า ถัดไปไม่ไกล หญิงอีกคนเดินหน่วยนาฏออกมาท่ามกลางเสียงปรบมือต้อนรับ ก่อนจะปีนขึ้นเวทีคล่องแคล่วรวดเร็ว โดยที่กระโปรงสุ่มหนาไม่เป็นอุปสรรค เมื่อได้เวลาต่อสู้ทั้งคู่เข้าห้ำหั่นกันอย่างดุเดือด ภายใต้ชุดกระโปรงบาน ลูกตบ ลูกเตะถูกปล่อยออกมาไม่ยั้ง ปรากฏเป็นภาพขัดแย้งอย่างสิ้นเชิง พวกเธอคือโชลิต้า นักมวยปล้ำหญิงชนพื้นเมืองแห่งโบลิเวีย ผู้ทำหน้าที่มอบความบันเทิงให้แก่ผู้ชม
Eh, el deporte de la lucha lo hago porque me gusta, es un hobby que me encanta. Eh, me gusta participar en esto, me gusta demostrar la habilidad, la agilidad, la destreza que una mujer lo puede tener y puede demostrar hacia todo el público.
การต่อสู้ย้ายจากเวทีลงมาด้านล่าง ทันทีที่นักมวยปล้ำหญิงคว้าคอฝ่ายชายได้ เธอไม่รอช้าเหวี่ยงเขาชนเข้ากับเสาเวที เสียงตุบตับตะลุมบอลกินเวลาพอให้ผู้ชมอิ่มเอม ในที่สุดศึกวันนี้ก็ได้ผู้ชนะ โชลิต้าอ้าแขนกว้างโอบรับความยินดี พวกเธอต่อสู้ได้ยอดเยี่ยมสมชื่อเสียงอันโด่งดัง มวยปล้ำจบลง ผู้คนแยกย้าย แต่สำหรับโชลิต้าสังเวียนการต่อสู้ไม่เคยสิ้นสุดย้อนกลับไปเมื่อหลายทศวรรษก่อน คำว่าโชลิต้าไม่ได้หมายถึงบรรดานักมวยปล้ำหญิงอันแข็งแรงเหล่านี้ ตรงกันข้ามมันคือคำดูถูก โชลิต้ามาจากภาษาสเปน ใช้เรียกหญิงชนพื้นเมืองในโบลิเวีย ส่วนใหญ่เหมารวมถึงชาวไอมาราและชาวเคซัว ที่มีการแต่งกายโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ด้วยชุดกระโปรงบาน ผมเปียและหมวกทรงสูง โบลิเวียคืออดีตอาณานิคมของสเปนหลังได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ประเทศใหม่ก็ถือกำเนิด แต่มรดกตกค้างยังคงหลงเหลือ มันคือการแบ่งชนชั้น ที่นี่ลูกหลานชาวสเปนยังคงยึดถือค่านิยมว่าตนสูงส่งกว่าชนพื้นเมือง ชนพื้นเมืองที่นี่สัดส่วนร้อยละยี่สิบของประชากรมีสถานะเป็นพลเมืองชั้นสอง โชลิต้าคือภาพสะท้อนของความจริงที่เกิดขึ้นกับบรรดาชนพื้นเมืองเมื่อพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในสถานที่สำคัญ ถูกปฏิเสธเมื่อจะขึ้นรถโดยสาร และส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสเรียนสูง ที่ทางในอนาคตจึงมักหนีไม่พ้นอาชีพแรงงานหรือแม่บ้าน
Porque éramos muy discriminadas por lo que llevábamos la pollera, pero ahora ya, antes no se veía una mujer que manejaba en el, una movilidad, por ejemplo, de pollera. Tenía que vestirse de, de pantalón para manejar, entrar a otro lado.
ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในปี สองพันหก เมื่อโบลิเวียมีประธานาธิบดีคนแรกเป็นชนพื้นเมือง เขาคืออีโว โมลาเรส อดีตผู้นำขวัญใจคนรักหญ้า โมลาเรสยกระดับชีวิตของชนพื้นเมืองให้ดีขึ้น เพิ่มโอกาสในการศึกษาและการประกอบอาชีพ รวมถึงอาชีพแพทย์ ซึ่งก่อนหน้านี้ชาวพื้นเมืองเองไม่เคยนึกฝัน ในชุดกาวสีขาว ผมเปียตามแบบฉบับของโชลิต้ายังคงเป็นเอกลักษณ์ แนนซี่รายงานอาการเบื้องต้นของผู้ป่วยให้แก่อาจารย์หมอฟัง เธอคือนักศึกษาแพทย์ปีสุดท้ายที่กำลังมุ่งมั่นตั้งใจกับการศึกษา ด้วยความฝันจะได้เป็นแพทย์หญิงโชลิต้าคนแรกของประเทศ
Alguna vez algunas compañeras me habían dicho, no, sería bueno que te cambies, que te pongas pantalón, ¿por qué te pones pollera? Me decían, ¿no? Entonces yo, como ya le había dicho, bueno, yo, yo me crié así desde pequeña, es mi vestimenta y no veo la necesidad de cambiarlo, dije, ¿no? Porque, porque bueno, la ropa no nos hace más inteligente ni menos inteligente, ¿no?
แนนซี่เกิดในครอบครัวเกษตรกร หากปราศจากโครงการที่มอบทุนการศึกษาให้แก่บรรดาชนพื้นเมืองที่ยากจน เธอคงไม่มีโอกาสที่จะได้สวมเสื้อกาว แต่แนนซี่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า หญิงชนพื้นเมืองไม่ได้ด้อยความสามารถกว่าใคร หากที่ต้องจมปลักกับชีวิตแรงงาน เป็นเพราะขาดโอกาสต่างหาก ในภาพรวมเองสังคมโบลิเวียก็เริ่มเปลี่ยน ตลอดทศวรรษที่ผ่านมาผู้คนเริ่มเปิดรับชนพื้นเมืองกันมากขึ้นวันนี้โชลิต้าชวนให้ผู้คนนึกถึงเสื้อผ้าหน้าผมสวยงาม หรือความบันเทิงเร้าใจมากกว่าคำเหยียดหยาม
Ha cambiado bastante, ¿no? Creo que la, las, eh, la población ha migrado de la, del campo hacia la ciudad, la sociedad también está mucho más abierta a aceptar a las personas tal cual son, con sus creencias religiosas, con su forma de vestir. Creo que eso también es fruto de la evolución que ha tenido el país en cuanto a la recepción de otras culturas dentro de las ciudades.
เมื่อชีวิตมีโอกาสและทางเลือกมากขึ้นแล้ว เหตุใดโชลิต้าจำนวนหนึ่งจึงยังคงต่อสู้ในสังเวียน เช่นเดียวกันกับในหลายประเทศที่แม้จะมีโครงการมากมาย แต่โบลิเวียยังคงมีปัญหาฝนตกไม่ทั่วฟ้า การเป็นนักมวยปล้ำจึงกลายมาเป็นอาชีพเสริมของใครหลายคน แม้จะเจ็บตัวบ้างก็คุ้ม เมื่อแลกกับรายได้ต่อเดือนอันน้อยนิดที่เพิ่มพูน และสำหรับโชลิต้าจำนวนหนึ่ง พวกเธอเลือกเส้นทางนี้เองการเหวี่ยงหมัดหรือกระทืบคู่ต่อสู้คือการปลดปล่อยความเครียดจากการทำงาน
Hoy en día con el diario vivir estamos un poco estresaditos, entonces ellos conmigo hacen, yo hago esa, esa labor, esa terapia hacia todo mi público, ya que ellos vienen a ver esa situación, a ver y a abuchear y a participar con nosotros, y a mí no me sacan de loca, o sea, yo soy la loca del ring. <laughs>
ปัจจุบันมวยปล้ำแบบโชลิต้าได้รับความนิยมแพร่หลาย และกลายมาเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวทั้งในและนอกประเทศ นักมวยปล้ำโชลิต้าที่เก่งกาจหรือมีลีลาเฉพาะตัวมีฐานแฟนคลับ ไม่ต่างจากบรรดานักกีฬาคนดังในวงการมวยปล้ำสากล มากกว่าการเป็นกีฬา มวยปล้ำกำลังช่วยให้ผู้หญิงมีตัวตนในสังคม ลาตินอเมริกาคือภูมิภาคที่ยึดถือวัฒนธรรมชายเป็นใหญ่ ภาพผู้หญิงเตะต่อยเช่นนี้ยากจะพบเห็นในชีวิตจริง และเวทีมวยปล้ำอาจเรียกได้ว่า คือสถานที่เดียวที่ผู้หญิงลาตินสามารถจับผู้ชายทุ่มลงบนพื้นได้ ภูมิภาคลาตินอเมริกาที่ครอบคลุมตั้งแต่เม็กซิโกลงไปถึงอาร์เจนตินาแวดล้อมด้วยปัญหาคล้ายคลึงกันคือความรุนแรงในครอบครัว ที่นี่ผู้ชายถูกยกย่องและให้ความสำคัญมากกว่าผู้หญิง ฉะนั้นแล้วภาพการเอาคืนผู้ชายจึงไม่ต่างอะไรกับการปลดปล่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นโชลิต้าด้วยแล้ว สถานะพลเมืองชั้นสองที่เผชิญกับการเลือกปฏิบัติมาโดยตลอด ทุกสังเวียนการต่อสู้พวกเธอกำลังบอกกับโลกว่าจะหญิงหรือชาย จะชนพื้นเมืองหรือลูกหลานชาวยุโรปล้วนมีค่าความเป็นคนเท่ากัน หมัดของโชลิต้าเองไม่ได้หนักน้อยไปกว่าหมัดใครหากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ